พี่ไม่แรงฮอกน้องหรอกนะ อยากเอ่ยคำรัก
Good morning, students. สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ครูเก๋จะพานักเรียนเรียนรู้วันสำคัญวันหนึ่งของชาวอเมริกัน นั่นก็คือ Thanksgiving Day หรือวันขอบคุณพระเจ้า ซึ่งประวัติความเป็นมาและความสำคัญจะเป็นอย่างไรนั้น นักเรียนอยากทราบกันไหมคะ วันนี้ครูเก๋จะพานักเรียนเรียนรู้กันค่ะ ไปเริ่มกันเลย วัน Thanksgiving นะคะ เริ่มขึ้นครั้งแรกในราวปี 1621 นะคะ ต้นกำเนิดมาจากชาวพริลกริมซึ่งเป็นชาวพื้นเมืองของอังกฤษนะคะ ได้จัดงานเฉลิมฉลอง เพื่อเป็นการเลี้ยงขอบคุณให้กับชาวอินเดียนแดงที่ได้ช่วยให้เขาสอนในการจับปลาปลูกพืชนะคะ หลังจากเสร็จสิ้นฤดูการเก็บเกี่ยวนั่นเองค่ะ ซึ่งต่อมานะคะในปี 1863 ประธานาธิบดีอับราฮัม ลินคอล์นของสหรัฐอเมริกาในสมัยนั้นนะคะ ก็ได้ประกาศให้วันพฤหัสบดีที่ 4 ของเดือนพฤศจิกายน เป็นวัน Thanksgiving และยังให้เป็น National Holiday ซึ่งเป็นวันหยุดยาวต่อเนื่องไปจนถึงวันศุกร์อีกด้วยค่ะสำหรับประเพณีและกิจกรรม Thanksgiving นะคะ ทุกคนในครอบครัวก็จะมารวมตัวกันนะคะ ในงานเลี้ยงสังสรรค์เพื่อรับประทานอาหารมื้อใหญ่ร่วมกัน เรียกว่า feast นะคะ และสิ่งสำคัญนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับอาหารในมื้อนี้นั่นก็คือ ไก่งวงอบยัดไส้ไปด้วยเครื่องเทศชนิดต่างๆนะคะ นอกจากจะมีไก่งวงอบแล้วนะคะ ก็ยังจะมีอาหารอื่นๆอีกหลากหลายเลยอย่างเช่น มันบดนะคะแคนเบอรี่ซอสนะคะ ขนมปัง ข้าวโพด มักกะโรนี ชีส ถั่ว green bean และแฮมนะคะ นอกจากอาหารแล้วก็ยังมีของหวานนะคะ จะเป็นประเภทพายชนิดต่างๆ เช่น pumpkin pie นะคะแอปเปิลนะคะ แล้วก็พายถั่วพีแคนเป็นต้นนะคะ ถัดจากวัน Thanksgiving จะเป็นวันศุกร์นะคะ ที่เราเรียกกันว่า Black Friday เป็นวันที่ห้างสรรพสินค้าทั่วทุกแห่งในอเมริกาก็จะพร้อมใจกันลดราคาสินค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้ชนิดต่างๆ ชาวอเมริกันก็จะออกมาจับจ่ายใช้สอยเลือกซื้อข้าวของเพื่อเป็นของขวัญนะคะ ในวันสำคัญต่างๆนะคะ เป็นการเตรียมตัวเข้าสู่เทศกาลวันสำคัญอีกวันหนึ่ง ที่จะเกิดขึ้นในเดือนธันวาคมก็คือวันคริสต์มาสนั่นเองนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูเก๋ก็หวังว่านักเรียนคงจะได้มีความรู้เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับเทศกาลวันสำคัญของชาวต่างชาตินะคะ นอกจากเราจะเรียนภาษาแล้วนะคะ เราก็ควรจะเรียนรู้ถึงวัฒนธรรมของเจ้าของภาษาด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้ได้เข้าใจยิ่งขึ้นนะคะสำหรับรายการ English is Fun วันนี้นะคะครูเก๋ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบายค่ะ
เข้าใจ ถึงกัน